สำหรับทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้ด้วยเกมที่มีชื่อว่า Six Body นะครับผม เกมนี้เขาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาขับรถเล่นนะครับ อยากขับรถกินลมชมวิวอะไรทั่วไปนะครับ แต่ปัญหาคือว่าขับรถไปขับรถมานะครับ แล้วน้ำมันจะหมดนะครับ ก็เลยต้องหาทางนะครับ จอดรถที่ปั๊มน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันนะครับ และเรื่องราวแปลกๆก็เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวของเกมเนี่ยคือมันบอกว่าเป็นเกมชื่อว่า Six Body ก็จริง แต่กับคุณฟัง background เนี่ยคุณจะได้ยินมาว่าวิทยุเนี่ยเขาจะคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีฆาตกรรมนะครับของคนนะครับห้าศพนะครับที่ถูกเอามาทิ้งไว้ ซึ่งคือ five body และปัญหาคือเกมชื่อว่า six body งั้นแสดงว่า คนที่ six เนี่ยอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเริ่มต้นตรงนี้เหมือนจะเป็นปั๊มน้ำมันกด E เพื่อเสียบ โอเค แค่จอดอย่างนี้ไปก็จบแล้วเหรอ เกมไม่ได้มี objective เลยชัดเจนนะครับ ห้องน้ำตรงนี้ดูจากทรงแล้วประตูเปิดได้และประตูน่าจะเป็นห้อง โอ้ น่าจะเป็นคนเข้าส้วมธรรมดาใช่ไหมครับ ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเสียงที่ creepy อะไรขนาดนั้นนะครับงั้นก็โอเค ถ้างั้นเท่ากับว่าน้ำมันก็ปล่อยเติมไปด้วยนะครับ ตัวเกมมันยังไม่ได้บังคับให้เราออก งั้นก็คงต้องหาทางเข้าไปข้างในครับ น่าจะเป็นมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตช็อปเฉิบแล้วก็แล้วเว้ย อ๋อ ถ้าเกิดปั๊มฝรั่งนี่คือเติมเองแล้วมาจ่ายค่าแก๊สตรงนี้เหรอครับนึกว่าปกติต้องหยอดเงินที่ตู้ ครับ แค่นี้เลยใช่ไหม เชี่ย เฮ้ย แปลกๆนะ เฮ้ย อันนี้น่ากลัวแล้วเนี่ย อันนี้น่ากลัวแล้วเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เรายังเห็นบรรยากาศว่าในห้องเพิ่งอะไร เอาอาหารยังมีเต็มเลยนะทั้งนั้นเท่ากับว่ามันหายไปไหน แล้วมันตอกปะเอ่อตอกตะปูตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีเสียงเลย เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเราแค่หลอนไปเอง ผมตีโจทย์ว่าเราแค่หลอนไปเองแล้วกันตอนนี้ โอเค ห้องทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ office key เฮ้ย อันนี้บรรยากาศน่ากลัวจริง อันนี้ที่ผมบอกครับว่าเกมส่วนใหญ่ที่ผมกลัว เออ เกมส่วนใหญ่ที่ผมไม่กลัว เพราะว่าบางทีบิ้วเยอะเกิน หรือบางทีไม่บิ้วเลย แต่อันนี้คือเอาความเงียบสักอย่างมากลบนะครับ ทำให้ความบรรยากาศไม่ค่อยน่าไว้ใจ อันนี้แปลกดี โอเค อ่า แล้วก็ต้องให้ลงไปชั้นล่างละมั้งนะ อย่างว่าครับรอบนี้มันอาจจะไม่ใช่ผีใช่ไหมล่ะ พอมันเป็นคนอาจจะเป็นคนโรคจิต หรืออาจจะเป็นตัวอะไรสักตัวเนี่ย มันก็แอบน่ากลัวนิดหน่อย ลอง crouch ไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันบอกว่าจะเป็นเกมแนว stealth horror นะครับ เพราะฉะนั้น พยายามก้มให้ต่ำน่าจะดีที่สุดนะครับ ไฟฉายไม่มีทุกอย่างไม่มี เหมือนจะเป็นแค่ถังน้ำมันนะครับ เป็นบาเรลน้ำมันซึ่งก็ถือว่าปกติดีปั๊มน้ำมันต้องมีอยู่แล้ว แต่กลัวว่าเปิดขึ้นมาแล้วจะมีศพคนอยู่ข้างในเนี่ยแหละครับ ไม่รู้คิดเองเกินไปหรือเปล่า แต่ก็โอเค เฮ้ยมันเงียบนะ มันเงียบมากเลย แล้วมันก็ใหญ่กว่าที่คิดด้วยฮะ โอเคอยู่ที่ว่า ประตูนี้ต้องการกุญแจครับ ต้องหากุญแจสักอย่างมาหาประตูที่อยู่ตรงบันได แต่ยังไม่เจออะไรแปลกๆนะครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลย มีแค่ทางสักทางหนึ่งที่น่าจะ ต้องหาไขควงครับ เพื่อ unscrew ออกแล้วก็เหมือนจะเป็นห้องไฟนะครับ ที่สามารถกดสวิตช์ได้ ต้องหาเครื่องมือที่ตรงจุด ต้องหาไขควง ตรงสุดทางเหมือนจะมีเป็นคล้ายๆกับถ้ำอุโมงค์สักอย่างด้วยนะครับ ไม่ค่อยน่าไว้ใจ แต่เกมนี้ครับมันเอาความเงียบนั่นแหละครับ ที่ไม่น่าไว้ใจมาทำให้เรากลัว ใช่ครับ กุญแจห้องครับ โอเค พยายามใจดีสู้เสือดีกว่าครับ ถ้าเกิดเรากลัวเกินไปมันจะจืดแล้วก็แห้งเหี่ยวครับ กุญแจห้องน่าจะเป็นกุญแจห้องตรงโน้นครับ ถ้ามีอะไรจะโผล่ก็ปล่อยให้มันโผล่มาครับ เราจะได้เห็นมันครับ การที่ไม่โผล่ไม่เห็นนี่แหละ คือสิ่งที่ไม่น่าไว้ใจนิดหน่อยแต่ก็โอเค อันนี้คือ unscrew ไม่ได้ ต้องไปที่ห้องตรงโน้นละมั้ง โอเค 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 อ่าเชิดความมืด <laughs> ความมืดไม่ได้น่ากลัวนะครับ ตราบใดที่ในมืดในความมืดไม่มีอะไรอยู่นะครับ แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักจะคิดนะสิว่าในความมืดมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ครับ แค่คิดไปเอง แล้วก็ได้ไขควง ถ้าให้คิดถึงเนี่ย ผมหันหลังหยิบดีกว่า อยู่ทางขวา แสดงว่าเดินออกไปเลี้ยวขวาเจอแน่นอน อะสเตลปะลองดู ไปครับ เรารู้แค่ว่าเสียงอยู่ทางขวายังไม่เห็นว่าตัวคืออะไร แต่เสียงใกล้มาก อยู่ในความมืดนี้เนี่ยแหละ เฮ้ย โอ้ อันนี้ดี อันนี้ดี jump scare ต้องชื่นชม อันนี้ jump scare ต้องชื่นชมครับ มันมีการปูมาก่อน เออเออเออดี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 เฮ้ย อันนี้ถือว่าทำมาดีนะเนี่ย เออ มีตกใจนะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ขวัญเสียหรือว่ากลัวนะครับ แค่ตกใจเฉยๆ เฮ้ย เฮ้ยทำดีทำดีทำดี ตื่นเลย <laughs> ลันลาแล้วทีนี้ โอเค คราวนี้รู้แล้วว่า อ๋อ เรื่องราวเป็นยังไง อ๋อ จะวิ่งได้สบายใจแล้ว เมื่อกี้เหมือนแบบเราได้ trigger นะครับผมทำให้เราได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากที่เราหลับไหลมานะครับผมตื่นแหล่ไม่ตื่นแหล่ปากูดีดละ อ๋อ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ แล้วเรื่องราวก็เป็นแบบนี้ โอ้ แล้วก็กดสวิตช์แบบนี้ แล้วสักอย่างก็เปิดแบบนั้น อุ้ยตื่นเลยเนี่ย <laughs> ให้ตื่นเลยดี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  ถ้าตื่นนี่แสดงว่าไม่กลัวแล้วครับ โอ้ พี่ชาย เห็นกูเป้า พี่ชาย มันเห็นเป้าวะ น่าจะไม่เห็นนะครับ เป็นใคร ไอ้หยุดนะ อย่าวิ่งตามเรามาด้วยความเร็วขนาดนั้นสิ เรากลัวนะ อย่าทำเราสิอ่า เชี่ย ขอรสชาติแบบไอตัวตรงนี้ไม่ได้เหรอ ขอรสชาติแบบตัวเนี้ย รสชาติคนละรสกันเลยอ่ะ มันต้องบิ้วมานิดๆสิ ไม่ใช่แบบ jump scare หันหลังตายแบบนี้อ่ะ อันนี้ไม่ผ่าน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  สู้อันตรงทางเดินเมื่อกี้ไม่ได้ โอเค เอ๊ะหายไปไหนวะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ไม่ใช่แม่งอ้อมมาข้างหลัง เดจาวู <laughs> ต้องไปถึงโน่นแล้วฮะ I just said there's a place before how you hold my da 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 do do ไปไหนแล้ววะ ปัญหาคือตัวมันแวบไปแวบมาป่ะพี่รู้สึกว่าการเดินของมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะ นี่ไง ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย อะไรเนี่ยสะดือนายน่ารักจังเลยอ่ะไหนขอดูสะดือนายใกล้ๆหน่อยสิ Come on Come on อย่าให้คลาดสายตา Come on สวัสดีนายสะดือน่ารัก เหงาอย่างแท้จริง บรรยากาศการเล่นเกมผีคนเดียวมันวังเวงเหลือเกิน แล้วฉันจะออกไปยังไงดี ฉันจะรอดไหมนะ ฉันต้องเดินไปทางตรง แล้วถ้าเกิดฉันแค่วิ่งจ้ำอ้าวไปเลยทีเดียว ฉันอาจจะชนะก็ได้นะ ไม่แน่นะ คุณเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ไม่ต้องหลบหรอก นายไปนั่นเรามานี่ นายไปนี่เรามานั่น แค่เราเห็นมัน มันก็เห็นเราทุกอย่าง เหมือนกับที่ใครเป็นคนพูดนะขงเบ้งป่ะ หรือว่าโจโฉนะ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้เขารู้เราใช่ไหม ถ้าเราเห็นเขาเขาก็เห็นเรา รบร้อยครั้งก็ยังชนะร้อยครั้ง ใช่ เราแค่ต้องค่อยๆ sprint ไปเรื่อยๆ พยายามประคองแถบ stamina ไปเรื่อยๆ แค่นี้มันก็ตามเราไม่ทันละ ทั้งหมดทั้งมวลน่ะเขาบอกแล้ว วรยุทธ์น่ะมันวัดกันที่ความเร็ว อันนี้ถือว่ามันเร็วกว่าเราไม่แปลกครับ แต่เราก็ต้องเร็วกว่ามันนะครับผม ใช่ครับ มันบอกจอมยุทธนะครับ ต่อยแรงไปก็เท่านั้นถ้าไม่โดน ส่วนถ้าก็ต่อยไม่โดนแต่เร็วพอมันต้องโดนสักสองสามหมัดแหละ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องนับว่าดีครับ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าวรยุทธ์ในใต้ล่าวัดกันที่ความเร็ว เพราะฉะนั้นเกม stealth หอยอะไรไม่ต้องไปนับหรอกครับ เราก็แค่กด sprint ไปเรื่อยๆ พยายามดอง stamina เมื่อมันเห็นเราแล้วก็หลบอย่างนี้ จำไว้นะครับทุกคน เกม stealth ไม่มีอยู่จริงครับ เราก็แค่ต้องพยายามเร็ว เร็ว เร็ว เร็วแล้วแหลกด้วย เร็ว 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 ตันชิบหาย เร็ว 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 กูกดปุ่มหรือยังอะเมื่อกี้นี้ ลืมกดปุ่มใช่ไหม วรยุทธ์ในต้าล่าเขาวัดกันที่ความเร็ว ใช่ครับ เหมือนคาวบอยอะครับ เขาวัดกันที่ความเร็วนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ดูว่าใครยิงเร็วที่สุดอะคนนั้นก็จะเท่ครับ แต่ยิงโดนไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่จำได้เหมือนเมื่อก่อนพี่อ่านเรื่องราวของคาวบอยเลยพวกเนี้ย ปกติแล้วเขายิงกันไม่ค่อยโดนนะ ใครมันจะแบบบ้าโดยอมโดนยิงกันนึกออกปะเขาก็วัดกันแล้วว่าอ่ะ ฉัน ฉันไม่พร้อมจะเสี่ยงอะหลังจากที่ลั่นไกคนละหนึ่งนัดปุ๊บ ไม่โดนคือไม่โดน ไม่โดนก็คือจบครับ เรื่องราวก็แค่เท่านั้นเองนะครับ อะไรก็ตามแต่ เพราะแต่นี่คือกูรอดแล้วเหรอ เย้ เย้ มืดจังเลย เย้ ควบคุมอะไรไม่ได้เลย เย้ ขอบคุณที่เล่น demo ของเรา พอจะจบก็จบซะง่ายเลยนะ เนี่ยครับสุดท้ายเล่นตั้งนานบทจะจบมันก็จบที่เรารู้กันเดียวมันจะจบยังไงนะครับครบสูตรครับก็ก็ดีครับก็ดีที่รับชมกันมาครับยังดีที่ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยเนี่ยไอฉากเข้ามาใน shop เนี่ยกับตอนไอคนร้องไห้ตรงทางมืดๆเนี่ยผมชอบนะแต่อย่างอื่นเช่นไอคนที่ไล่เราระบบการ stealth ระบบการนั่งยองแล้ววิ่งอะไรพวกนี้เฉยๆมากเลยครับแต่ก็ยังดีครับที่เล่นจนจบได้ครับและนี่คือ six body นะครับทุกคนหรือว่าหกศพนะครับหรือศพที่หกอะไรก็ตามแต่นะครับแต่เราไม่ใช่ศพที่หกไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าเกมมันตัดจบเพราะเราลงมาในห้องที่ลึกกว่าแล้วก็จบมันอาจจะมีเกมที่ยาวกว่านี้ก็ได้ว่าเราต้องไปต่อยังไงอาจจะเป็นศพที่หกจริงไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับงั้นก็แล้วแต่เกิดดูแล้วชอบกันก็ฝากกดไลค์นะครับไม่อยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ครับเกิดมีเกมแนะนำก็ไปแปะได้นะครับในกลุ่มดีของป๋าน็อตนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า